แควศรีนครินทร์คุณชุลีพรสวานนท์เป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตประกาศ รางวัลแรกก่อนนะคะนั่นก็คือรางวัลชมเชยค่ะโดยจะไม่ได้เรียงลำดับนะคะ สำหรับรางวัลชมเชย คลิปแรกนั่นก็คือ คลิปวิดีโอของ นิเรค่ะ ค่ะเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ด้านข้างเวทีกันก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณชุลีพรด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ อ่ะขอเชิญอ่ะด้านนี้นิดนึงนะคะ และรางวัลชมเชยท่านที่สอง คือทีมของ Final Fantasy ค่ะ พี่ขาวแต่จริงๆคือเซฟิรอสนะคะ เดี๋ยวเชิญพักด้านข้างเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวเชิญอ้อมด้านหลังก่อนนะคะ และ รางวัลชมเชยท่านที่สาม คือทีมของ คู่หูตะลุยห้างค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามทีมด้วยนะคะเดี๋ยวพักผ่อนด้านข้างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันทีหลังนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านด้านด้านฝั่งนู้นก่อนนะคะ เหลืออีกสามรางวัลสำคัญแล้วนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สามหรือรางวัลที่สามนะคะรางวัลที่สาม นั่นก็คือ Clip Video เวลมาค่ะ ยินดีด้วยนะคะด้านหน้านิดนึงโอเคอ๋อ ขอแสดงความยินดีกับ Clip Video เวลมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญ ตรงด้านเวทีก่อนนะคะ และ รางวัล ที่สองหรือรางวัลรองชนะเลิศนะคะนั่นก็คือ Clip Video ที่มาจากทีม Back to the Future ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ จาก ภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future นะคะเรียกได้ว่า ใส่กิมมิคมาได้ครบถ้วนจริงๆนะคะ ค่ะรอด้านข้างเวทีก่อนนะคะและรางวัลที่เราลุ้นระทึกกันต่อจากนี้นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการแข่งขัน Clip Cosplay Contest ของศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ นั่นก็คือ Clip จาก ธีมเรื่อง มิไซค่ะ แสดงความยินดีกับมิไซด้วยนะคะเรียกได้ว่าคงทั้ง ธีมของเกมและยัง นำเสนอมวดมุมต่างๆของศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ได้อย่างครบถ้วนและน่าสนใจมากๆเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้ เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกันด้านบนนะคะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ผู้ที่ยังไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจไปนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะขอเชิญทีมที่เหลือนะคะรับรางวัลปลอบใจจากทางผู้บริหารค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ ขอเรียนเชิญทีมที่เหลือด้านบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวรับรางวัล รางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆนะคะเมื่อกี้เราไปเดินพาเหรดกันหิวท้องมากๆเราได้รับบัตรรับประทานอาหารค่ะ น่าจะ ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันด้านบนนะคะเรียนเชิญด้านบนเลยค่ะ คุณชุติพรด้านนี้เลยค่ะ น่าจะหลายท่านอยู่ อ่ะเดี๋ยวนี้เล่มาฝั่งนี้ค่ะลูกนี้เล่มาฝั่งนี้ก็ได้มา เห็นกันเนาะนี่เล่นั่งลงก็ได้ลูก อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเป็นชมเชยนั่งด้านหน้าได้ไหมเอ่ยอ๋อไม่ได้อ่าอันนั้นน่าจะนั่งไม่ได้เดี๋ยวนะคะ อ่ะนี่นี่เลยนั่งได้พี่คราวนั่งได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอพี่เฟียสมาอยู่ข้างๆน้องอ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญกรรมการทุกท่านนะคะร่วมถ่ายรูปกันด้านบนด้วยนะคะ อ่ะถ้าอย่างนั้น มิคู่ มิคู่ยืนดีกว่าอ่านะคะ อ่ะมิคู่นั่งนั่งเป็นภูเขาแล้วกันนะลูกโอเค เชิญคณะกรรมการร่วมถ่ายรูปกันด้านบนเดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยค่ะคุณมิ้นเรียนเชิญพี่คาโตะพี่กุ๊กกิ๊กนะคะน้องสันกาแล้วก็เรียนเชิญอาจารย์บูมด้วยได้เลยนะคะเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปด้วยกันกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญเหล่าคอส เพลเยอร์นะคะร่วมถ่ายรูปกับผู้เข้าแข่งขันได้เลยนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะคอสเพลย์เข้าร่วมถ่ายรูปกับผู้เข้าผู้เข้าแข่งขันทุกท่านได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะกิจกรรมการแข่งขัน Clip Cosplay Contest ก็ได้ลุล่วงแล้วนะคะเดี๋ยวในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้นะคะเราจะมีการแข่งขัน Prop Cosplay นะคะถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการทำ Prop Cosplay สามารถมาดูได้นะคะ โอเคค่ะสวยมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวขอพูดว่าซีคอนพลัสแล้วก็เฮ่พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามซีคอนพลัสเฮ่ อ่ะอีกรอบหนึ่งคลิป prop ซีซั่นสองชูสองนิ้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ซีซั่นสองจะมาเมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะ แต่กล้องท่านไหนจะถ่ายรูปเพิ่มเติมอีกไหมคะ อ่ะเดี๋ยวขอพิธีกรถ่ายด้วยนะคะขออนุญาตนะคะ ทุกคนพูดพร้อมกันซีคอนพลัสเฮนะคะหนึ่งสองสามซีคอนพลัสเฮ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะทั้งคอสเพลเยอร์ทุกท่านเลยนะคะคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็คุณชุลีพรที่ให้เกียรติมามอบรางวัลกับทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ